สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เด้อค่ะ มื้อนี้มาแกงเห็ดสู่กินเด้อค่ะ มาเลยเด้อค่ะ มากินแกงเห็ดนำกันเด้อ มื้อนี้ก็แกงเห็ดดินค่ะ เห็ดดินแบบดอกตุมๆนะคะ รวมค่ะ เห็ดเฒ่าก็มีจ้า แต่อันส่วนมากจะเป็นดอกหนุ่มๆเนาะค่ะ ตุมๆก็ตุ่มน้อยๆนะคะ เราก็ได้อันใบผักติ้วค่ะ แล้วก็ผักอีตู่แค่นั้นล่ะค่ะ แรกๆเราก็ใส่น้ำแล้วก็ปรุงปลาแดก แล้วก็น้ำปลาผงชูรสค่ะ แล้วก็เอาเห็ดลงไปจ้า เดี๋ยวจั่งปรุงอีกเที่ยนึงก็ได้เนาะค่ะ ปรุงไปแล้วก็ถ้าเราชิมเบิ่งมันบ่แซ่บเราก็จั่งปรุงใหม่ก็ได้ค่ะ นี่เด้อค่ะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆจ้า เห็ดถูกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็อันนี้ซื้อกินเด้อจ้ะ บ่ได้ไปหาเด้อค่ะ อันนี้ซื้อ ซื้ออ้ายเพิ่นซื้อค่ะ อันนี้ผักอีตู่เราก็ล้างไว้แล้วจ้า ก็เตรียมพร้อมให้มันสิสุก เราจะเอาลงไปเนาะค่ะ ก็เตาถ่านคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แกงเห็ดอยู่บ้านยายค่ะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ ปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ ปรุงไปครบหมดแล้วก็เราก็ท่าให้มันเดือดจนมันสุกนะคะ นี่เลยค่ะ แซ่บแฮงจ้า ใบผักติ้วก็อยากแก่แหน่เนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยเป็นยอดเนาะ จักมันเป็นหยังค่ะ ยามเราได้เห็ดแกงผัดไปเบิ่งผักติ้วผัดบ่มียอดเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ เอาถ้วยมาตักเอาเด้อ ผู้เลยอันอยากกินแกงเห็ดนำถือถ้วยมาเลยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ